ค่ะตอนนี้เราก็ยังอยู่ในแมพพ่อมดจอม เราตอนนี้เราอยู่ในแมพพ่อมดจอมป่วนกันนะคะ วันนี้จะพาไปหาของ อันดับแรกพาไปหาแมงมุมนะคะ หาแมงมุมนี่ก็จะแบบ ก่อนจะเป็นแมงมุมนะฮะเราก็ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปหาแมงมุมนะคะ เราก็ต้อง กินแพรรี่ก่อน นางฟ้านะฮะ ใส่ไป2ตัวฮะ แล้วก็ทำการสปอนมัน จากนั้นนะคะหยิบมาแล้วก็ดื่มเลย เงี้ยเงี้ยเงี้ย ทีนี้เราก็จะตัวเล็กฮะ ทีนี้ก็วิ่งไปที่ รังแมงมุม รังแมงมุมเดี๋ยววะ ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ หลงทาง เอาหลงทาง นี่ฮะรังแมงมุมเราจะไป ที่รังแมงมุมกัน รู้สึกพี่ไอพาหลงแล้วล่ะ เราจะ ตรงนู้นตรงนู้นยายแมงมุมเห็นปะ ตัวเล็กแล้วฮะแล้วก็ เข้าไปที่รังแมงมุมเลย มาตาแรกก็ผ่านหลงทางเลยเดี๋ยวเรา จะเข้าไปนะฮะ ไอ้นู่นใหญ่ๆไม่ต้องเข้าไปฮะ เข้าไปที่เล็กๆคือ ดูเหมือนว่าจะหลงทาง ฉันจะหลงทาง พี่ไอจะหลงทาง หลงทางจริงด้วยแฮะ เอาละ ไม่ใช่นั่นฮะ ทางนี้ตาหากเล่า มันมืดๆฮะ ก็จะหลงทางนิดนึง นี่นะฮะ รูเข้าไป เราก็เข้าไปนะฮะในรู ก็นี่เราก็จะเห็นแมงมุมฮะ เข้าไป เสร็จปุ๊บ หยิบพี่แมงมุมมาเลย โอเคฮะ แล้วก็วิ่งออก หวังว่าฉันจะหาทางออกเจอนะ ตาลายไปหมดเลยฮะ เหมือนจะ หาทางออกไม่เจอ ฮะ ทางออกตรงไหน ตรงนี้นะฮะ เอาเวรกรรม โอเคฮะ ตั้งมุมมองของเล่น โอเค ทีนี้ เห็นพี่แมงมุมใหญ่ฮะ แล้วก็ไป โอเค ตอนนี้ออกได้แล้วฮะ ต้องใช้ มุมมองตุ๊กตาแล้วก็ วิธีเก็บของที่เราซื้อมานะฮะ กดตรงนี้เลยสปอนกลับมาที่เดิม ไม่ใช่ไปวางตรงนี้ฮะ วางตรงนี้มันไม่ได้ผล เราต้อง ใส่เข้าไปฮะ แล้วก็ กินมัน ปรุงมาฮะ แล้วก็หยิบ อ้าว พี่คนนั้นกินเฉย แล้วต่อไปฮะ แล้วก็ นี่ฮะ อันนี้ เราไปหา อันนี้ กิ้งก่า นี่คือ ตรงนี้ที่เราก็คือได้ นี่คือกิ้งก่านะฮะ ได้ปุ๊บเราก็กดนี่กลับบ้าน วิธี เก็บกิ้งก่าให้ได้ไว้ก็คือ เราต้องเอากิ้งก่าใส่หม้อฮะ เสร็จแล้วก็ คนมัน แล้วก็ทำการดื่ม เฮ้ <laughs> ตัวเป็นตีเลยฮะ ก็ ต่อไปนะคะ แล้วก็ ไปหานก คุณนกตัวนี้นะฮะ นกตัวนี้หาได้จากที่ไหน หาจากตรงนี้เลยหมุนไปหาต้นไม้ ต้นที่ใหญ่ที่สุด นู่นเนาะ เห็นปะ ต้นที่ใหญ่ที่สุด นู่นเนาะ แล้วก็ทำการ นี่เลยนะฮะ กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปตามไหมเนี่ย ส่วนพี่ไอเป็นคนที่ กระโดดค่อนข้างกากนะ นั่นแหละ พอเราได้ข้างบนปุ๊บ มันอยู่ตรงไหนอะ คุณนก คุณนกอยู่ นี่หาสีส้มๆตรงนี้ ได้คุณนกมาฮะ แล้วก็กด กลับ ส่วนพี่ไอนี่กระโดดกากมากนะ อันนี้เพื่อนเอามาให้ ก็ยังดีอยู่ มีคนเอามาให้ คุณนกใส่เข้าไปฮะ แล้วก็ จัดการดื่ม พอดื่มแล้วยังไงเอ่ย เหมือนเราจะกระโดดได้นานขึ้นเปล่า ไม่รู้สิ ก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปของที่เราจะพาไปหานี่คือ ระเบิดหาระเบิดหาได้จากที่ไหน หมุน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 ทางโน้นฮะ ทางโน้น ระเบิดหาได้จาก ต้องมาแอบดูประมาณตรงนี้นะฮะ น้องจะซ่อนอยู่ นี่อยู่ตรงนี้ฮะ หาได้จากตรงนี้ โอเค ได้เสร็จแล้วก็กลับบ้านเราฮะ แล้วก็ทำการ วางแล้วก็ดื่มเหมือนเดิม ส่วนพี่อาจจะไม่วางนะ ก็ ต่อไปจะพาไปหา อะไรหาปลา ปลาหาได้จากที่ไหนปลา ก็ต้องอยู่ในน้ำสิเนาะ พี่อาจจะหาน้ำตก หาปลานี่ฮะ แล้วก็ เอาปลาพี่ไอสอนไปแล้วนี่หว่า หาปลา ต่อไป
เอานมช็อกโกแลตดิ
ไปหาพริก พริกนี่ฮะ พริก
ดีหมอ
พี่ไอจะใส่น้ำแข็งลงไปฮะ แล้วก็
ตอนท้องมันจะกระโดดดิ ม้วนปูเป็นแค่มั้ง
ใส่นก ปรุงเสร็จฮะ ทำการดื่ม โอเคนะฮะ เรานี่ยังไม่ได้ ต้องใส่คุณอะไรไปเพิ่ม คุณนกไปเพิ่มอีกอันหนึ่ง ใส่คุณนกไปสองฮะ นกไปสอง ใส่น้ำ แข็งไปหนึ่ง ก็ ยกสด จากนั้นยกสดฮะ ยังไม่พอ ก็ใส่ น้ำแข็งไปอีก หนึ่ง โอ้ ทีนี้ ยกสดฮะ ชวาบ กับใส่คุณนกเข้าไป เงี่ยม ไปหานก ไปหาคนที่คุณมดจะเล่นโทษที
แล้วก็ แดงซองครับ
ไอ้เจ้าไอ้แดงหมดครับ
อ่า
วันเดอร์แดงได้ไหม
ได้
ให้มาแบงค์ร้อย
ไฟแช็กด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ได้เล่น RV อยู่ปะ
เล่น Roblox
หนูเล่นแต่เกมเฟส เล่นบอลอย่างเดียวเลย
ปึ๊บ เอาพริก เอาสปอนกลับได้แล้วฮะตอนนี้ เอาเวรกรรม ใส่นกเอาใส่เบิร์ด ไม่จริง ไม่จริง ใส่นกเข้าไป แกน้ำแข็งไปสอง ลืม พริกโหลืม อดได้พริกเลยแค่นี้วิธีสอนพริกแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย